คราวนี้เราจะมาดูภาพสายฝนภาพแรกในประวัติศาสตร์จริงๆสักทีนะครับภาพนี้เนี่ยคือภาพคนวิ่งหลบฝนที่สะพานชินโอบาชิของศิลปินภาพพิมพ์ชาวญี่ปุ่นฮิโรชิเกะ นะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ภาพแรกนะครับก่อนหน้าภาพของฮิโรชิเกะเนี่ยก็จะมีศิลปินอีกคนหนึ่งซึ่งก็โด่งดังมากๆก็คือโฮกุไซเนี่ยก็ทำภาพคนวิ่งหลบสายฝนบนสะพานเหมือนกันแต่ว่าในภาพนั้นเนี่ยเราจะเห็นเป็นฝนแบบเบาๆนิดๆหน่อยๆนะในขณะที่ภาพของฮิโรชิเกะภาพนี้เนี่ยจัดเต็มฝนแบบถล่มลงมาโครมๆเลยนะครับความสำคัญอีกอย่างหนึ่งของภาพนี้ก็คือเป็นภาพโปรดของวินเซนต์แวนโก๊ะเลยผมเคยพูดแล้วใช่ไหมครับว่าแวนโก๊ะเนี่ยชอบภาพพิมพ์สไตล์ญี่ปุ่นมากแล้วก็ดัดแปลงเทคนิคบางอย่างของภาพพิมพ์เนี่ยมาใช้ในภาพวาดของตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแวนโก๊ะเนี่ยวาดภาพสะพานชินโอบาชินี้ออกมาเลยนะครับเป็นลายเส้นเป็นการลงสีแบบแวนโก๊ะเลยนะครับสามารถไปหาดูได้ก็เป็นบางส่วนของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแล้วก็ความสัมพันธ์ในทางศิลปะระหว่างตะวันตกกับตะวันออกตอนนี้ผมมีหนังสือเล่มใหม่วางแผงตามร้านหนังสือทั่วไปแล้วหรือว่าสามารถสั่งจากเพจสำนักพิมพ์ยิปซีก็ได้นะครับลองไปหาดูได้ประวัติศาสตร์งานศิลปะผ่านท้องฟ้าและก้อนเมฆโดยภาณุไตรเวชขอบคุณครับ